นะฮะวันนี้ยังจำคันนี้ได้อยู่ไหมเปลี่ยนโฉมใหม่ โอ้สวยกว่าเดิมแล้วป๋านะ โอ้ยางสวยทั้ง หกเส้นเลยบ่นี่
ยางหกเส้น
โอ
เปลี่ยนใหม่หมด้ ทะเบียนเรียบร้อย
นี่ฮะจำได้ไหมคันนี้นะฮะที่ คันนี้ที่ผมไปซื้ออยู่ที่ น่าจะหนองบัวลำพูนะที่ขับมาตอนนั้นสภาพก็ทรงเลงก็จะหักหน่อยแล้วก็ทะเบียนมันก็จะขาด น่าจะขาดขาดกี่ปีนะป๋าที่ตอนซื้อไป
ไหนนะ
ขาดขาดจากปีก็ฮะทะเบียน
ตอนนั้นเหรอ
อ่า
ปีหาเจ็ดนี่ก็เลยจอดที่ว่าแจ้งข่าว
อ๋อแย่งจอด
ตอนตอนนี้คือมันมันเกินในเนี่ย
อ๋อคือคือทะเบียนมันขาดเกินนะตอนนั้นนะแต่แต่พวกผมก็รับผิดชอบให้ว่าไปแจ้งจอดนะฮะไปเสียภาษีย้อนหลังมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับป๋าก็ตอนนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีเนาะ ป๋าเนาะ ตอนนี้ก็เลยอ่า ต้องการปล่อยออกกระบะนี่ยาวห้าเมตรเท่าไหร่ไม่รู้
หาไม่หาไม่
นะ ห้าเมตรสามสิบเลยเหรอเออตอนนี้ห้าเมตรช่วงยาวนะเป็นคอกเหล็กนะครับ คอกเหล็กนี่ เป็นร้อยยี่สิบ นะกระบะ กระบะนี่ป๋าน่าจะทำสีมาแต่หัวนี่ยังเดิมอยู่ อ่าเดี๋ยวให้รถก็ผ่านก่อน นี่ นะฮะ เอาป้ายป้ายข้างหลังอยู่ใส่ปะ โยงทึง อ๋อมีแล้วนะเพราะว่าป๋าแกไปโอนมาเรียบร้อยนะเป็นป้ายกาฬสินธุ์นะเพิ่งโอน อ่าน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการโอนนะครับรถคันนี้เพราะว่าเพิ่งโอนมา เนี่ย ข้างเปิดได้สายแบกนะครับเป็นร้อยยี่สิบเป็นหกน็อตนะเดิมๆทั้งคันจะเดิมๆเลย นะนี่ นะ เนี่ยเฟืองท้ายก็ยังไม่เป็น F นะแต่เป็นร้อยยี่สิบตัวใหม่ เนี่ยปลายใหม่ๆมันหลุดเนาะ โอ้ตกเสียไม่ได้เลยในปลาย แบตเตอรี่ป๋าก็เปลี่ยนใหม่เหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ยางนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ
ยาง
หัวนี่ไม่ได้ทำสี
ไม่ได้ทำสีมีแต่สาดสีกับอะแกง
ทำแต่ สาดสีกระบะก็ดูดีสวยอยู่ นะฮะภายในโอ้โหโซ สะอาดสะอ้านอยู่ ป๋าก็ ที่แรกว่าจะไปวิ่งอะไรนะ
ไปวิ่งไอ้มันจะเป็นโรงงานน้ำตาล
อ๋อ
แล้วทีนี้ มันเลยมีปัญหาประท้วงอะไรกันนี่แหละพวกไอ้รถตัดกับไอ้เนี่ย
ครับ
คาร์แล้วไอ้
อันนี้คือหัวเขาเปลี่ยนเปลี่ยนหัวมา
แล้วทีนี้ ลูกน้องมันไม่มีคนช่วยผมไม่ไหว
มา
อืม
โอ้สวย
ก็เลย
มันรถปีไหนนะฮะผมจำไม่ได้ละ
โอ้รถรถด่วนครับแต่ว่าแต่ว่า รถตั้งแต่ปีประมาณเอ่อ
ธันวาครับ ป๋าซื้อไปกี่เดือนละ
ที่เขาก็เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนไอ้ ที่มันจะเป็นประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า
อ๋อ
ว่ามันก็เลย
รถ
จะไปขนส่งกับมดหลายบาทดิ
เปื้อนโกนเนาะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหานะ
ตอนนี้อยู่เอาเข้าไฟแนนซ์เอาเข้าเงินติดล้อ
รถ เบรก โอ้มันเล่มอยู่เล่มจัดไฟแนนซ์อยู่ เงินติดล้ออยู่ประมาณแสนกว่าบาทเนาะ ก็ไม่มีปัญหาหรอกถ้าราคามันอันนั้นกัน เครื่องก็มีเยิ้มหน่อยนะตอนผมซื้อมาก็เยิ้มอย่างนี้แหละแต่ก็โอเคอยู่ นะ คันนี้ กระจกก็ขึ้นได้ลงปกติไหมเนี่ยปะ โอ้โหเสียงอันนี้เป็นเสียงระบบ ลมนะพอสตาร์ทแล้วมันค่อยจะหาย เบรกมือใช้ได้ ถ้าลมเต็มแล้วมันก็จะดับเองนะครับเสียงตัวนี้ นะไปละ กระจกขึ้นลงได้อยู่ครับ ข้างนั้นน่าจะไม่น่าจะเสียมั้ง ข้างนั้นน่าจะไปกดลองไปกดทางโน้นดู ทางนี้มันน่าสวิตช์มันน่าจะเสีย สวยอยู่นะ ทำสีสาดสีมาละ อ๋อกระจกฝั่งนี้ขึ้นลงไม่ได้นะมีปัญหาเรื่อง มันเป็นไฟฟ้านะเขาเปลี่ยนหัวเป็นหัวนอกมา เนี่ย อ่ะเดี๋ยวขาย อันนี้ช่วยป๋าแกขายครับเพราะว่ามันของผมมันช่วงนี้มัน ออกลำบากไปช่วงนี้เนาะเศรษฐกิจ เนี่ย บูเงินทอง ตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผม เอาไว้ตรงที่ อะไรล่ะ ตรงที่หัวข้อแล้วกันนะฮะ นี่ยางอะไร ยังไม่ได้บรรทุกอะไรเลยเยอะเลยมั้งนี่ โอ้ แต่ซื้อก็ซื้อง่ายนะพวงมาลัย power ซื้อง่ายตอนซื้อไป แต่ก็ไปทำ เผื่อได้
อะไรไอ้
นะ
รถเบรกผมยังไม่ได้เห็น
บอ
เดี๋ยวให้เขา ผู้ซื้อไปเรียนต่อไป
ครับ เอา เปิดขายนะฮะ ราคา ต้นคลิปละนะฮะติดต่อหาผมก็ได้นะฮะ รถอยู่กาฬสินธุ์นี่เองนะครับคันนี้ สวยสวยสวย